สวัสดีค่ะ เรามาตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 กันค่ะ วันนี้นะคะ ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาค่ะ ส่วนภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ เรามาตรวจสอบแผนที่อากาศจากภาพถ่ายดาวเทียมกันนะคะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมนะคะพบว่าความกดอากาศสูงกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคใต้ตอนบนแล้วค่ะ ส่งผลให้ภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมภาคใต้ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ขอให้พี่น้องชาวใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศรายภาคค่ะ ภาคเหนือและภาคอีสาน มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิลดลง 1-2 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศา ยอดดอย อุณหภูมิต่ำสุด 3-11 องศา ส่วนยอดภูนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศา ในส่วนของภาคกลางนะคะ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาสำหรับภาคตะวันออกนะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส ในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาค่ะ ในส่วนของภาคใต้นะคะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง พื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล และในส่วนของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งค่ะ และในวันนี้นะคะพี่น้องภาคใต้ต้องระวังเรื่องน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากจากฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะส่วนภาคอื่นๆมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรงลืมดูแลรักษาสุขภาพให้พร้อมรับมือกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะแล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ